P2E Gang Nickname 6PNine Over Dark Star PW Bangkok City ไม่อยากจะมาสงสัย พวกหมากระจอกกระจาที่ดีแต่หาวแล้วพวกกูออกไปขับไล่ มึงจะนินทาพวกกูในรูปแบบไหนกูทำเรื่องราวชีวิตกูมาตั้งนานพวกมึงไม่รู้ว่าเป็นใคร
ทำไมต้องมีบางคนที่กูต้องตัดมันทิ้งไป อย่าเพิ่งสงสัยเพราะกูเพิ่งเทลีนทิ้งขยะเอาไว้
ให้หมด
เพราะทุกๆเรื่องพวกมันไม่ค่อยจะเข้าใจกูเลยมาเพื่อจะสังหารและตัดสังวานให้พวกมันวอดวายทำไมต้องมีบางคนที่กูต้องตัดมันทิ้งไปอย่าเพิ่งสงสัยเพราะกูเพิ่งเทลินทิ้งขยะเอาไว้
ให้หมด
พอทุกๆเรื่องพวกมันไม่ค่อยจะเข้าใจกูเลยมาเพื่อสังหารและตัดสังวานให้พวกมันวอดวาย
ฟังให้ชัดว่าน้องของกูชื่อ MC พาลีพวกลามกระจอกมึงช็อตอัพสดับในฟังสับให้พวกมึงดูตอนสตาร์กูแหวกพันสโตเท่าแม่น้ำกูอยู่แหวกมาแล้วแต่เด็กกระจอกหรือผู้ใหญ่ที่ไม่มีความคิดให้พวกกูไปคิวหรือดิวสไตล์สเต็ปสเต็ปให้พวกเก็บเรียนรายละเอียดตอนพวกมึงกะโหลกบอกให้กูได้ใช้ศัพท์ ถนัดตอนลูกก้าวมันกระเด็นผ่านลองซองปืน มึงไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองมึงอย่ามาลองยืนเพราะอาจเป็นศพเมื่อคืนที่กูไปยิงพ่อมึงตายในมันลื่นกากราบูม
ต้อง เรื่องราวที่ฉันเคยอยากจะเข้าไปทำให้ดีกว่าเดิมกูไม่ได้ check
ไม่ใช่แค่ check
ถ้ากูไม่ใช่ใน underground ไม่ต้องแปลกใจทำไมพวกมึงไม่เลิก
ทำไมต้องมีบางคนที่กูต้องตัดมันทิ้งไป อย่าเพิ่งสงสัยเพราะกูเพิ่งเทลีนทิ้งขยะเอาไว้
แม่งให้หมด
เพราะทุกๆเรื่องพวกมันไม่ค่อยจะเข้าใจกูเลยมาเพื่อจะสังหารและตัดสังวานให้พวกมันวอดวายทำไมต้องมีบางคนที่กูต้องตัดมันทิ้งไปอย่าเพิ่งสงสัยเพราะกูเพิ่งเทลีนทิ้งขยะเอาไว้
แม่งให้หมด
เพราะทุกๆเรื่องพวกมันไม่ค่อยจะเข้าใจกูเลยมาเพื่อสังหารและตัดสังวานให้พวกมันวอดวาย
กูไม่อยากถามว่ากระจอกและไอ้สัตว์ไม่มานินทาต่อหน้าพวกมึงก็เป็นแค่ตัวประกอบจะเอาเฮียอะไรตามคนไปอารักขา ปัญหาที่มึงอยากจะเสี่ยงทายมึงอาจไม่ได้ยินคำตอบก็ได้ถ้าติดเรื่องกับกูลากทั้งพ่อมึงตายและยิงยันแม่มึงลองสะกิดดูความเงียบของกูไม่ให้เกียรติหรือไงไอ้สัตว์ลูกก้าวของกูมันอยากจะลองยินคุณครูถ้ามึงไม่ใช่พี่กูลายพางมึงเงียบปากช็อตอัพยึดแม่พวกมึงมันน่ารำคาญ
ไม่มีใครบอกกระจอกมึ
ใช้สมองดีๆ กูเปลี่ยนไอโอสักครู่หรืออยู่แค่ตอนนี้แทบหายเย็น easy หลีกหนีกูเบื่อคำพูดที่เป็น wannabe แต่กูไม่ได้ทำให้พวกมึงอยู่ในจุดที่มึงจะปัง แต่มึงอาจจะพังในนาทีนี้
พวกกูบอกใช้ความคิดแต่พวกมึงไม่ได้ไต่ตองกันเลยสักกันนิด ทำไมไม่ใช้ดุลพินิจ
สะกิดดู
ไม่มีเรื่องมันสมองก็กลับไปทำงานตอกบัตรซะเถอะไอ้สัตว์กูไม่อยากเข้าไปซักไม้ดิด
สักไม้ดิด